สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักเดินเรือคนสำคัญมากๆ คนหนึ่งเลยนะคะ วาสโก ดากามา ชาวโปรตุเกสที่หาเส้นทางทะเลตรงจากยุโรปไปอินเดียเจอเป็นคนแรก ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความที่เล่ารายละเอียดการเดินทางครั้งสำคัญนี้ แล้วก็ผลกระทบที่ตามมาด้วยค่ะ
ครับผม
คือที่น่าสนใจนะคะ แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าดากามานี้ต่างจากโคลัมบัสเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
โคลัมบัสเนี่ยเหมือนเจออเมริกาแบบ ไม่ได้ตั้งใจตอนพยายามหาทางไปเอเชียใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เลย
แต่ดากามานี่คือเป้าหมายชัดเจนเลย อินเดีย แล้วก็มีการวางแผนมาค่อนข้างดี
ถูกต้องครับ จริง ๆ มีบริบทสำคัญที่ต้องเข้าใจด้วยคือเรื่อง ส่วนที่สัญญาทอร์เดซิลลาสปี 1494
อ๋อค่ะ
ครับ ที่สเปนกับโปรตุเกสเขาขีดเส้นแบ่งโลกกัน โปรตุเกสได้สิทธิ์สำรวจฝั่งตะวันออก ซึ่งมันก็เหมือนบังคับไกลๆให้ต้องมุ่งไปทางอินเดียนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ดากามาเริ่มต้นภารกิจนี้คะ
หลักๆก็คือเขาได้แรงบันดาลใจจากบาโทโลมิวไดแอสครับ ที่เคยไปเกือบถึงปลายทวีปแอฟริกาแล้วตรงแหลมกูดโฮป
อ๋อ คนก่อนหน้านี้
ใช่ครับ ซึ่งเดิมชื่อแหลมแห่งพายุ พระเจ้ามานูเอลที่ 1 ของโปรตุเกสก็ทรงอยากจะสานต่อความสำเร็จด้านนี้พอดี ก็เลยเลือกดากามาให้เป็นผู้นำกองเรือครับ
การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ก็เริ่มขึ้นปี 1497 นะคะ มีเรือ 4 ลำ ลูกเรือประมาณ 170 คน ออกจากลิสบอน
ครับ ดากามานี่ใช้ความรู้การเดินเรือเยอะมากเลย ทั้งดูทิศทางลม กระแสน้ำ แล้วก็ยังมีการใช้เครื่องมือวัดเส้นรุ้งเพื่อดูตำแหน่งเรือด้วย
ใช่ค่ะ การคำนวณตำแหน่งสำคัญมาก
เขาเลือกแล่นเรืออ้อมทวีปแอฟริกาซึ่ง ท้าทายมาก ๆ แต่ก็ไปถึงแหลมกูดโฮปได้ใน 96 วัน
ครับ
หนึ่งในกลยุทธ์ที่เด่นของดากามาก็คือการตัดสินใจแล่นเรือห่างจากชายฝั่งแอฟริกาออกไปเลย ในมหาสมุทรแอตแลนติก
อ๋อ ทำไมคะ
เพื่อเลี่ยงกระแสน้ำกับลมที่ไม่แน่นอนใกล้ๆฝั่งนะครับ แล้วก็ไปรับลมค้าที่มันสม่ำเสมอแทน ทำให้เดินทางอ้อมแหลมกูดโฮปได้เร็วขึ้น
อืม ฉลาดมากค่ะ
ครับ แล้วพอเข้ามหาสมุทรอินเดียที่เมืองมาลินดี ปัจจุบันคือเคนยา ก็โชคดีมาก ได้คนนำทางชาวอาหรับที่เชี่ยวชาญมาช่วย
โห อันนี้สำคัญเลยนะคะ
ครับสำคัญมาก เป็นจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้ไปถึงอินเดียได้ในที่สุด
การหาคนนำทางท้องถิ่นนี่ถือเป็นเรื่องปกติในยุคนั้น หรือว่าดากามาโชคดีเป็นพิเศษคะ
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดแล้วก็มีโชคด้วยครับ การมีคนรู้เส้นทางในทะเลที่ไม่คุ้นเคยนี้สำคัญมาก แล้วในที่สุดวันที่ 20 พฤษภาคม 1498 กองเรือก็ไปถึงเมืองคาลิคัตชายฝั่งมาลาบาของอินเดีย
ค่ะ ใช้เวลารวมเกือบปีเลยนะคะ 347 วัน
ครับผม
ดากามาก็กลายเป็นชาวยุโรปคนแรกที่เปิดเส้นทางทะเลตรงสู่อินเดียได้สำเร็จ
ใช่ครับ
ความสำเร็จนี้ส่งผลกระทบมหาศาลเลยใช่ไหมคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่เชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตกโดยตรงทางทะเลทำให้การค้าโลกนี้เปลี่ยนทิศทางเลย อำนาจ ความมั่งคั่ง เริ่มเทมาทางตะวันตกที่คุมทะเลได้
ค่ะ
โปรตุเกสก็กลายเป็นเจ้าแรกที่ผูกขาดการค้าเครื่องเทศในเอเชียไปเลย แล้วก็ขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บางทีอาจจะรวมถึงไทยกับญี่ปุ่นด้วยซ้ำครับ
โห แต่กว่าจะกลับไปบอกข่าวดีที่โปรตุเกสได้นี่ก็ไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ ขากลับนี่โหดมาก ใช้เวลาเกือบปีเหมือนกัน
อืม
ลูกเรือล้มตายไปเยอะเลยครับ เพราะขาดสารอาหารบ้าง เป็นโรคบ้าง กลับถึงโปรตุเกสเหลือเรือแค่ลำเดียวเองครับจากสี่ลำ
โห ลำเดียวเองเหรอคะ
ครับ แต่ว่าสินค้าที่ขนกลับมาได้ พวกพริกไทย เครื่องเทศ ผ้าไหม ทองเงินนี่ มูลค่ามหาศาลเลย
คุ้มค่าเหนื่อยเลยนะคะ
คุ้มค่าการลงทุนไปหลายเท่าตัวเลยครับ เรียกว่ากลับมาลำเดียวแต่พลิกชีวิต ดากามากลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลย
อืม แต่ความสำเร็จแบบนี้ก็คงสร้างศัตรูเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ ก็โปรตุเกสเข้ามาแย่งผลประโยชน์จากพ่อค้าอาหรับที่เขาคุมเส้นทางเดิมอยู่ ก็เกิดการต่อต้าน มีการปล้นเรือฆ่าคนโปรตุเกส
นั่นทำให้ดากามาต้องกลับไปอินเดียอีกครั้ง
ใช่ครับ ครั้งที่สองนี่ไปในฐานะผู้บัญชาการกองเรือรบเลย
โห
มีบันทึกว่าดากามาตอบโต้อย่างค่อนข้างโหดเหี้ยมมาก
อย่างเช่นอะไรคะ
มีเหตุการณ์ที่เผาเรือแสวงบุญของชาวมุสลิมพร้อมผู้โดยสารหลายร้อยคนทั้งเป็นเลยครับ
โหดร้ายมากค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญมาก แล้วก็มีการโจมตีเมืองคาลิคัตจนต้องยอมแพ้ จากนั้นก็ตั้งกฎเลยว่า เรืออาหรับ เรืออินเดีย ถ้าจะเดินเรือในมหาสมุทรอินเดียต้องขออนุญาตโปรตุเกสก่อน
เป็นการใช้อำนาจที่รุนแรงมากเพื่อควบคุมเส้นทางการค้าเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งวิธีการที่โปรตุเกสใช้สร้างอำนาจ แล้วก็ควบคุมการค้าแบบนี้แหละครับ มันกลายเป็นเหมือนต้นแบบที่ชาติยุโรปอื่นๆ เอาไปปรับใช้ในการขยายอิทธิพลในเอเชียแล้วก็ที่อื่นๆ ต่อมา มันสะท้อนภาพการแข่งขัน การล่าอาณานิคมในยุคนั้นได้ชัดเจนมากครับ
แล้วชีวิตของดากามาจบลงยังไงคะ
เขาได้กลับไปอินเดียอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 3 ในปี 1524 คราวนี้ไปในตำแหน่งอุปราชเลยนะครับ คือเป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์มีอำนาจปกครองดินแดนในนามโปรตุเกส
ค่ะ ตำแหน่งใหญ่เลย
ครับ แต่ว่าไปได้ไม่นานก็ล้มป่วย แล้วก็เสียชีวิตที่เมืองโคชีในอินเดีย ศพถูกนำกลับโปรตุเกสอย่างสมเกียรติครับ
อืม
นอกจากทรัพย์สินแล้วเนี่ย มรดกที่สำคัญมากๆอีกอย่างก็คือบันทึกการเดินทาง แล้วก็องค์ความรู้ด้านการเดินเรือ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญ ให้ยุโรปพัฒนาการค้าทางทะเลต่อไปอีกนานเลยครับ
สรุปแล้วการเดินทางของวาสโก ดากามานี่เป็นมากกว่าแค่การค้นพบเส้นทางนะคะ แต่มันคือการเปิดประตูเชื่อมยุโรปกับเอเชียทางทะเลโดยตรงจริง ๆ เปลี่ยนทั้งการค้าอำนาจแล้วก็โฉมหน้าของโลกไปเลย
ใช่ครับ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก ในเชิงการเดินเรือ การสร้างความมั่งคั่งให้โปรตุเกส อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ แต่ก็ต้องมองอีกด้านด้วยว่ากระบวนการสร้างอำนาจนั้น มันก็มาพร้อมกับความขัดแย้ง ความรุนแรง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ยุคนั้นที่มันซับซ้อนครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ชี้ว่าความรู้จากบันทึกของดากามาเนี่ยมีคุณค่ามากๆ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ย มันยังอาจจะมีบทเรียนหรือภูมิปัญญาอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ในอดีตแบบนี้ ที่อาจจะยังให้ข้อคิดหรือว่านำมาปรับใช้กับโลกยุคปัจจุบันของเราได้อีกไหมคะ นอกเหนือจากที่เราทราบๆกันอยู่